ฮัลโหล สวัสดีทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำตัวละคร Excalibur สำหรับวิธีการหาตัวละครมันก็จะมี 2 วิธีหนึ่งเลยก็คือ Excalibur จะเป็นตัวละครที่ให้ผู้เล่นได้เลือกมาเป็นตัวเริ่มต้นได้เล่นแบบฟรีๆเลย 2 ก็คือการฟาร์มหาชิ้นส่วนต่างๆ ซึ่งจะฟาร์มได้จากบอสดาวมา ส่วนบูปรินท์หลักของตัวละครก็จะมีขายอยู่ใน market ของตัว Game สำหรับสกิลติดตัวของ Excalibur เมื่อใช้อาวุธ melee จะเพิ่ม damage 10% และความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น 10% เช่นกัน จะมีผลกับอาวุธประเภท ดาบ ดาบคู่ ดาบนิกาน่า ดาบเรเปีย แล้วก็อาวุธประจำตัวของ Excalibur สกิลที่ 1 จะพุ่งโจมตีใส่เป้าหมาย และจะชิ่งไปชิ่งมาระหว่างมอนที่อยู่ใกล้ๆ มอนที่โดนโจมตีจะติดสถานะ Bleeding แน่นอน ระยะโจมตีสามารถเพิ่มได้ขึ้นอยู่กับค่า Range ของตัวละคร ส่วนพลังโจมตีของสกิลจะขึ้นอยู่กับค่า Strength บวกกับจำนวน melee combo ที่เราสะสมได้ บวกกับ damage mod ต่างๆ ที่อยู่ในอาวุธ melee ของตัวละคร ในระหว่างที่เราใช้สกิลมันจะมีการสะสม melee combo ไปเรื่อยๆ นอกจากนั้นในระหว่างที่เราชิ่งไปชิ่งมาเนี่ย ตัวละครมันจะเป็นอมตะก็คือจะไม่โดน damage อะไรเลย ในระหว่างที่เรากำลังชิ่งชิ่งชิ่งไปชิ่งมา เพื่อนๆสามารถที่จะกดกระโดด กลิ้ง หรือกดโจมตีระยะประชิด เพื่อยกเลิกการใช้สกิลได้ด้วยนะ สกิลที่ 2 จะทำให้มอนรอบตัวตาบอด ระยะสกิลจะกว้างประมาณ 25 เมตร จะติดตาบอดเป็นเวลา 15 วินาที มอนตัวที่ติดตาบอดเราสามารถเดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็กด finisher ได้ด้วย ระยะของสกิลสามารถเพิ่มได้ขึ้นอยู่กับค่า range ของตัวละคร ส่วนระยะเวลาตาบอดก็เพิ่มได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับค่า duration สกิลที่ 3 จะเป็นสกิลโจมตีเป้าหมายก็คือจะเป็นมอนที่อยู่รอบตัว ระยะสกิลกว้าง 25 เมตร จะทำ damage และทำให้ศัตรูติดชะงักเมื่อโดนสกิล นอกจากนั้นศัตรูก็จะติดสถานะ bleeding ด้วยสำหรับสกิลนี้เวลาใช้งานเพื่อนๆอาจจะต้องระวังตัวนิดนึง เพราะว่าตัวเราจะขยับไม่ได้เลยจะกลายเป็นเป้านิ่งในระหว่างที่เราใช้สกิล ความแรงของสกิลก็จะขึ้นอยู่กับค่า strength ของตัวละคร ระยะของสกิลก็จะขึ้นอยู่กับค่า range ของตัวละคร สำหรับ ulti ของ Excalibur มันจะใช้งานร่วมกันกับอาวุธประจำตัว ดังนั้นเพื่อนๆต้องไปใส่ mod ในอาวุธประจำตัวของเขาด้วยนะ เมื่อกดใช้งานมันก็จะเอาอาวุธประจำตัวออกมา ในระหว่างที่เราเปิดใช้งานสกิลก็จะเสีย Energy เรื่อยๆด้วยเช่นกัน ส่วนการโจมตีก็จะปล่อยคลื่นดาบออกไปได้ด้วย และมันสามารถทะลุเป้าหมายได้ ความแรงของสกิลก็จะขึ้นอยู่กับค่า Strength ของตัวละคร บวกกับ mod damage ต่างๆ หรือว่า mod Critical ที่ใส่ในอาวุธประจำตัวของตัวละคร ถ้าเกิดว่า Energy ของเราหมด หรือเพื่อนๆกดใช้งานสกิลอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการยกเลิกสกิล ในระหว่างที่เราเปิดใช้งานสกิล ถ้าเกิดเราสไลด์แล้วฟัน มันจะปล่อยสกิล 2 ออกมา แต่ว่าระยะเวลาและความกว้างจะสั้นลงมากๆ และถ้าเราเปิด ulti และใช้สกิล 1 ไปพร้อมกัน ในระหว่างที่เราชิ่งไปชิ่งมา มันก็จะปล่อยคลื่นดาบออกมาได้ด้วย เรียกว่าเป็นสกิลที่มันตกผู้เล่นได้หลายคนเหมือนกันนะ มันดูเท่ สำหรับวิธีการเล่น Excalibur แน่นอนว่าส่วนใหญ่คนก็ต้องเน้น ulti อยู่แล้วแหละ คือมันเป็นสกิล damage หลักของตัวละครเลย แต่ว่าการเล่น Excalibur สายเนี้ยมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ คือมันจะเมื่อยนิ้ว คือเพื่อนๆต้องกดตีกด E ไปเรื่อยๆ ในส่วนของสกิล 1 นอกจากความเท่แล้ว เวลาที่เพื่อนๆเล่นด่านเลเวลสูงๆ เราสามารถใช้การชิ่งไปชิ่งมาเพื่อหลบ damage ที่อาจทำให้เราถึงตายได้ ส่วนสกิลที่ 2 อันนี้ก็ดีมากๆ คือจะใช้ทำให้มอนที่อยู่รอบตัวเราตาบอด ลด damage ที่จะเข้ามาหาเราเพราะว่ามันตาบอดมันมองไม่เห็น แถมระยะสกิลก็กว้างด้วย สามารถใช้ขัดจังหวะได้ ส่วนสกิล 3 อันนี้พูดตรงๆเลยก็คือเราไม่ได้ใช้เพราะว่ามันช่วยชะงักมอนได้ก็จริง แต่ว่ามันก็สู้สกิล 2 ไม่ได้ แถม damage สกิล 3 เนี่ย ตัว damage ของมันเองก็ไม่ได้เยอะมาก และนอกจากนั้นตอนที่เราใช้สกิล เราก็ขยับตัวไม่ได้ด้วย ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ นี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของ Excalibur นะ ถ้าเราผิดพลาดตรงไหนหรือว่าตกหล่นอะไรไป หรือเพื่อนๆอยากเสริมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามผู้พัฒนาในอนาคต ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
One, two, three, let's go.